สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าแบบราศีก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมจนถึง สิบสอง เมษายนค่ะ ถ้าคุณทราบลัคนาด้วย ถ้าคุณเป็นลัคนามีนคลิปนี้เลยค่ะ ดูสองอย่างควบคู่กันจะแม่นยำมากๆนะคะ
อือหือ
ตัวตนคุณในปีใหม่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนแรก ของคุณของปีใหม่ด้วย ลัคนาราศีมีนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง การงานล่ะจะเป็นอย่างไร การเงินความรักแล้วก็ผลสรุปโดยรวมในเดือนมกราคมของคุณจะเป็นอย่างไร อ้อยจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
มาเลยค่ะน้องปลาน้อย
โอเคค่ะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
น้องปลาเนี่ยนะ เรียกได้ว่าพิมพ์นะให้กำลังใจเขามามาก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 
ค่ะ
ตอนเนี้ยหยุดแล้ว
เขาไม่ต้องการให้แล้ว ไม่ต้องการกำลังใจจากคุณแล้วใช่ไหม
ไม่ เขาไม่ต้องการฉันแหละ
เขามีเต็มเปี่ยม
ฉันอะ
ฉันน่ะต้องการจากเขาแทน
ฉันจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ฉันรู้สึกว่าฉันอยากรู้จักบ้านเขาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า จะบอกว่าเดือนนี้นะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสคุณนะเดินหน้าแล้ว
ค่ะ
แล้วต้องแสดงความดีใจยินดีมากๆ เพราะว่าลัคนาที่มีดาวพฤหัสกับดาวเสาร์
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณชนิดที่ว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
คือคุณเปลี่ยนแน่ๆ อาจารย์คะเปลี่ยนแฟนได้ปะคะ
อืม
แล้วแต่เลยค่ะคุณขา ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนอะไรอืม
เอาที่สบายใจ
คุณเปลี่ยนเลยค่ะแต่วันนี้นะคะ
ค่ะ
โลกได้บอกมาแล้วว่าคุณเป็นเดทค่ะ
<laughs> ตายแล้วเกิดใหม่
อ่าอืม
ไม่ใช่ว่าเสียชีวิตนะคะ
ไม่ใช่ค่ะคุณขาอืม
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ แล้วมากับราชินีดาบค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นไหมมีความยิ่งใหญ่และชัดเจนเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเดือนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนลาภะลาผล
ค่ะ
ลาภะก็รู้อยู่แล้วว่าต้องดีแน่ๆลาภะคือลาภ
ค่ะ
ลาภไม่มีหมูและไม่มีน้ำตก อืม เป็นลาภอย่างเดียว คุณอึ้งเลยสิ หิวหรือเปล่าเนี่ย
มุกนี้
<laughs> หิวหรือเปล่าเนี่ย
แล้วลาบอะไรล่ะ ไม่มีหมูไม่มีอะไรเนี่ย
อ่า <laughs> ฮะ ลาภผลไงลาภผลรายได้
ลาบเห็ด อ๋อลาบผลอ๋อ โอเค
อืม เดือนนี้เดินสะพัดคุณดาวศุกร์ก็มาทับ
อืม ค่ะ
ดาวพุธก็มาอืม
ลาภะว่างั้น
ทุกอย่างมาหมดแล้วเสาร์เป็นเกษตรอีก เรียกได้ว่าการงานก็ขึ้นมาเป็นลาภะกรรมะลาภะนี่เรียกได้ว่าคุณเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นน้องปลา น้องปลาสองตัวที่แหวกว่ายเนี่ยนะ ถ้าคุณน่ะว่าง แสดงว่าคุณไม่ใช่มีน
ค่ะ
คุณต้องไม่ว่าง เพราะกรรมะลาภะคือเรียกได้ว่าถ้าคุณขายของเนี่ย โอ้โห ดีมาก
อืม
ถ้าคุณทำงานออฟฟิศนี่คืองานมากองเต็มโต๊ะคุณเลย ถ้าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ คือเรียกได้ว่างานคุณน่ะ มันจะถูกล่วงเวลาออกไป
อืม
อืม งานคุณจะต้องดีมากๆ แล้วเนี่ยเดทเขาบ่งบอกว่าคุณน่ะตายไปแล้ว คุณเกิดใหม่แล้ว ตอนนี้คือเป็นน้องปลาเวอร์ชั่นใหม่
ค่ะ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่
อือฮึ
น้องปลาที่ดาวพฤหัสบดีเดินหน้า
ค่ะ
น้องปลาที่มีอะไรในชีวิตใหม่ๆเปลี่ยนอะไรเดิมๆมาแล้วอืมความคิดเดิมๆล้างออกไปหมดแล้วตอนนี้ปลาเป็นปลาคนใหม่แล้วเขาเรียกว่าใส่ชิปเข้าไป
ค่ะ อืม
ปลาปีนี้เป็นปลาที่ทำผมสีใหม่และอะไรใหม่และอะไรอย่างเงี้ยต้องมีอะไรใหม่แน่นอนเรามาดูกันว่างานเขาเป็นยังไงคุณอ้อย
<laughs> อ้อยเสริมให้เขานิดนึงคุณมีนเนี่ยถ้าตามแบบโหราศาสตร์แบบดั้งเดิม
อืม
Ancient Astrology คือ
อืม
ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้ดาวพฤหัสมาอยู่ในเกี่ยวกับลาภทรัพย์สินของคุณก็จะเท่ากับว่าเพิ่มพลังมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
จากที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะ ที่คุณบอกสองร้อยเปอร์เซ็นต์
สองร้อยค่ะอืม
เลยแล้วเวลาดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเวลาเขาจะมาเจอกันแต่ละครั้งเนี่ยค่ะใช้เวลา ยี่สิบ ปีค่ะ แล้วตอนนี้เขาไปอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินของคุณ
อืม อืมมาดู
เจริญรุ่งเรืองลาภผล
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะต้องบอกว่าอยากรู้จักบ้านกันเป็นการส่วนตัวนะคะมาเลยค่ะอืม
ค่ะ <laughs> เรามาดูเรื่องการงานของเขาค่ะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
การงานเห็นไหมพุ่งอย่างเดียวเลยแปดไม้เท้าค่ะ
ค่ะ
หยุดไม่ได้แล้วตอนนี้หยุดไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องทำต้องพุ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันต้องทำงานนะคะสองไม้เท้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีการทำงานร่วมกับผู้อื่นเยอะมาก
สิบไม้เท้าแล้วเนี่ยเห็นไหม
ใช่คือต้องบอกอย่างนี้ว่าตัวเขาเองเนี่ยคุณอ้อยการงานเขาเนี่ยนะดาวพฤหัสเหมือนกันนะผูกดวงมาคือคนลัคนามีนเนี่ยสัมพันธ์กับการงานโดยตรงเป๊ะๆแล้วการงานเดินหน้าเพราะฉะนั้นพุ่งคือการงานมีการทำตลอดเวลาจากคนที่เคยเข้างานงานประจำเข้างานแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นเลิกไม่ได้ค่ะต้องไปเลิกสามทุ่มกลับถึงบ้านเที่ยงคืนหรืออะไรก็แล้วแต่คือทุกอย่างมันโดนแบบโดนกำหนดมาแล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่งานหนัก
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ฉันจะทำอะไรไม่ได้นอกจากการงานอย่างเดียว
ค่ะ
อืมเป็น
งานหนักแต่ว่าเป็นช่วงที่เขาทำงานแล้วมีความสุขนะ ไม่เหมือนที่ว่าทำงานเพื่อความจำยอมไม่ใช่อันนี้จะเป็นการทำงานที่คุณเห็นผลลัพธ์
อืม ใช่แล้วบางคนเนี่ยนะคุณอ้อยเรียกได้ว่าเฮ้ยคิดก่อนหน้านี้แล้วว่าอยากทำงานที่สองงานที่สามงานที่สี่หรืออะไรก็แล้วแต่อุ้ยไม่ได้ฉันจะต้องหางานให้แฟนฉันทำเออจะต้องหางานให้คนนู้นทำอ่ะคือเรียกได้ว่าสิ่งที่คุณคิดไว้มันมาสำเร็จในต้นปีเนี้ยต้องบอก
อืม ค่ะ อืม หางานให้แฟนทำเหรอ
เออ
ร้ายเนาะ
อ่ะหลายสิเพราะว่าอย่าลืมสิโอ้โหเขาเป็นดาวพฤหัสบดีคุณอ้อยเขาเนี่ย
<laughs> คือคือฉันต้องไม่เหนื่อยคนเดียว <laughs>
เออใครที่มาอยู่ข้างฉันน่ะหืมมันต้องมาช่วยฉันให้หมดทุกคนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นดาวพฤหัสคุณอ้อยดาวพฤหัสเนี่ยความคิดเขาเรียกได้ว่าโอ้โหสุดยอดคุณก็รู้เนี่ยคุณพฤหัสเป็นมหาจักรแหม
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> เขาจะวางแผน
คุณ
เขาจะมีรากฐาน
ไม่อยากให้ฉันพูดสิ <laughs> ต้องบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะเป็นดาวที่เรียกได้ว่าเจ้าแห่งความคิดเจ้าแห่งเหตุผลตรรกะวิชาการคือเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาต้องใช้ทุกนาทีให้มีค่าเขาต้องใช้ทุกคนที่อยู่รอบข้างให้มีค่าอันนี้คือดาวพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นดิฉันเนี่ยห่างไกลมาก
<laughs> อืม ค่ะ ค่ะ <laughs> คุณอยู่ใกล้ฉันไง
เอองานไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs>
ต้องบอกว่าตอนนี้เวลานี้การงานเขาเรียกได้ว่ามาสองร้อยอืมคุณต้องพยายามหาพยายามต่อยอดให้ได้
ค่ะ กอบโกยเลยค่ะ
เก็บเกี่ยวให้ได้นะเอากระบุงเอาอะไรมาเรียกได้ว่าช่วงจังหวะนี้แล้วปีหกสี่นะหกสี่หกห้าเต็มที่ลุย
อืม ปีของคุณ
อืมนะคะ
นะคะเรามาดูการเงิน การเงินของคนลัคนาราศีมีนเป็นยังไงบ้างคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
การเงินเนี่ยนะพิมพ์เคยบอกเขาแล้วว่าเขามีการเงินที่เดินเข้าเดินออกเยอะมากแต่คุณยังเก็บเงินไม่ได้ในเวลานี้คุณจะไปเก็บได้เมื่อไหร่ปีหกห้าการเงินเขาเป็น
ค่ะ อืม
The Tower ค่ะเห็นไหมคือเรียกได้ว่าการเงินคุณเดินสะพัดมากมีนต้องบอกว่าเยอะจริงๆเพราะว่าดาวอังคารเป็นเกษตรด้วยนะแล้วมากับเจ็ดดาบค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อืมบอกว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินส่งผลทำให้การเงินของคุณเรียกได้ว่ามีการเข้าออกเดินสะพัดคือดาวอังคารเป็นเจ้าแห่งความขยันเจ้าแห่งความขยันเนี่ยมาเข้าการเงินคุณมีความขยันในการหาเงินแต่ดาวมฤตยูมาอยู่ไงพอมฤตยูมาอยู่อ่ะทำให้การเงินของคุณอ่ะหมุนส่วนกระแสหรือแบบเขาเรียกได้ว่ามีการเข้าแล้วออกแบบด้วยความรวดเร็วเพราะฉะนั้นในเวลานี้พิมพ์เลยบอกทุกคนว่าน้องปลาคนที่เป็นน้องปลามาปรึกษาอะไรก็แล้วแต่นะจังหวะชีวิตตอนนี้คุณเอาเงินน่ะไปฝากชื่อคนอื่นหรือเอาชื่อคนอื่นมาใส่ก็ได้หรือจังหวะตอนนี้คุณเอาเงินไปแปลเป็นทรัพย์สินก็ได้คือพยายามอย่าถือเงินไว้กับตัวเพราะมันจะมีเหตุแห่งรายจ่ายเยอะมาก
ค่ะ อืม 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 ลงทุนก็ได้
อืม
เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะ
อืม ใช่อืม
นะคะ ลงทุนอาจจะขายของหรือทำกิจการอะไรเพิ่มเติมก็ได้
ก็ขายไงก็ให้แฟนไปขายแล้วฉันก็ไปเก็บเงินอืมแล้วฉันก็เอาเงินไปซื้อทรัพย์สินไปซื้อคอนโดไปซื้อรถไปซื้อที่ดินไป
<laughs> ต่อยอดไปเรื่อยๆค่ะ
อืมแต่ปีหกห้าคุณจะมีเงินเก็บเยอะมากๆอืม
เริ่มนิ่งขึ้นเพราะว่าปีนี้เหมือนเป็นปีที่ว่าเริ่มสร้างเริ่มเริ่มวางรากฐานเพื่อที่จะมีเงินนิ่ง
อืม เริ่มและเริ่มดึงคนนู้นคนนี้มาทำรายได้ให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนี้
อืม เงินจะได้เข้าหลายๆทาง
ใช่แล้วค่ะมาดูความรักกันค่ะ
โอเค ความรักของคนลัคนาราศีมีนนะคะ
มาดูกันว่าคนที่ฉันให้เขาไปขายของเนี่ยเป็นยังไง
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ <laughs>
<laughs> เขาควบม้าไปเลยค่ะคุณค่ะ <laughs> อัศวินไม้เท้าค่ะ
ค่ะ
อื มแล้วดูสิคุณอ้อยม้าออกสองตัวเลยนะคะ
ค่ะ
อัศวิน
ขี่ม้าขาว
ถ้วยอืม
อัศวินขี่ม้าขาวมาเลย
ต้องบอกว่าม้าออกสองตัวเลยคุณ
แสดงว่าเขาเชื่อฟัง
<laughs> มากเลยนะ ต้องบอกว่ามากเลยนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าดาวประจำเรือนปัตตนิอ่ะคือดาวพุธ
ค่ะ
ดาวพุธก็มาอยู่ในเรือนลาภะลาผล
ค่ะ ค่ะ
คู่ก็เป็นลาภผลอ่ะคู่ก็เป็นสิ่งดีงาม คู่ก็นำมาซึ่งลาภผลรายได้ด้วยต้องบอกว่าตอนจังหวะชีวิตเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าคู่ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเขาเคยมีปัญหามา แล้วพิมพ์บอกว่าปัญหาจบแล้วกันยาปัญหาจบแล้วทุกอย่างจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ตุลาพฤศจิกาธันวา คู่ครองก็เรียกได้ว่าดีมากลากยาวเลยนะ
อืม
ดีมากอยู่ในโอวาท
อืม
อืมอยู่ในโอวาทด้วยนะคุณว่าไม่ดีอย่างเดียวอยู่ในโอวาทเชื่อฟังพูดอะไรสวีทวิบวิวคือเรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ความรักลงตัว
ค่ะ แล้วที่สำคัญเดินหน้าไปด้วยกันด้วย
อืม อ่าจังหวะนี้ไม่ได้เดินอย่างเดียวคุณควบม้าอืม
อืม ควบม้าด้วยไม่ใช่แค่เดินธรรมดา
ใช่ควบม้าไปด้วยกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีจังหวะชีวิตที่ต่อยอดในเรื่องของอนาคตร่วมกันแล้วอ่ะรู้สึกว่ามีความมั่นคงร่วมกันแล้วชีวิตครอบครัวรู้สึกว่าดีขึ้นมากๆสำหรับคนมีคู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าดีขึ้นมากๆสำหรับคนไม่มีคู่มาควบอย่างนี้สับราง
อืม เข้ามาแน่ <laughs>
สับรางให้ทันอ่าต้องใช้คำว่าสับรางให้ทันแล้วกันเพราะมานี่มาดูสิมาหันหน้าชนกันด้วยอืมสับรางให้ทันแล้วกันเพราะว่ามีคนเข้ามามากหน้าหลายตามาก
ค่ะ ค่ะ แล้วคนที่เข้ามาก็เข้ามาดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ดีด้วยไงแล้วบอกว่าหนึ่งในนั้นน่ะเป็นพิมพ์ด้วยคุณอ้อยหืม
อืม <laughs>
สับรางอะไรกันเนี่ยฮะตัว
เขาอาจจะสับคุณออกก็ได้
ไม่ได้ฉันจะต้องอยู่เป็นเบอร์หนึ่งคุณอ้อยยืนหนึ่งฉันต้องยืนหนึ่ง
<laughs> แต่มีเบอร์สองไม่เบอร์สามไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะยอมยอมอะยอมอ่ะอืมอ่ะ
<laughs> แต่จริงๆแล้วว่าจะมีคนดีๆเพียงคนเดียวค่ะ ที่จะเข้ามาไปกับคุณเดินหน้าไปกับคุณ
ใช่
แล้วคนคนนี้จะไม่ใช่แค่ความรักเขายังสร้างความสุขสร้างเงินทองให้คุณได้ด้วย
ใช่ ใช่นะคะ
นะคะ ผลสรุปโดยรวมแล้วคะ
มาเลยค่ะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
พอเรื่องความรักเนี่ยต้องให้กูรูเขาเป็นคนพูดนะคะ
ใช่ไหมเก่งใช่ไหมเรื่องความรักนี่เก่งนะ
เออเก่งเก่งอยู่เรื่องเดียวอะ
<laughs>
นี่คุณนี่ครอบครองม้าหมดเลยนะเนี่ยมากับอัศวินเหรียญค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม คุณนี่แบบควบอย่างเดียวเลยอ่ะคุณ
เห็นไหมคะเลิศค่ะ
อืม มากับเจ็ดถ้วยค่ะอืมมีอะไรเข้ามาให้คุณเยอะมากอืมคือต้องบอกว่าเดือนหน้าเป็นเดือนกุมภาเป็นเดือนวินาศวินาศคือเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาเยอะมากแต่การงานยังดีอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
การเงินยังเรียกได้ว่าหาได้คล่องแล้วจ่ายคล่องด้วยทุกอย่างดีหมดแต่มันมีรอบด้านเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ อืม
ตัวคุณเองอ่ะมีเงินนะจับไปถึงเดือนหน้าเลยเพราะฉะนั้นเดือนหน้าเป็นเดือนที่มีความ
ค่ะ อืม เดือนหน้าที่คุณพูดหมายถึงเดือนกุมภาโอเคเขาจะได้ไม่งง
ใช่กุมภาพันธ์เนี่ย อ่ะกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนที่น้องปลาของดิฉันเนี่ยไม่ว่างเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะไม่ไม่โกรธถ้าเกิดเขาไม่ว่างมีเวลาให้นะคะ
<laughs> ค่ะ อืม อืม ค่ะ เขาทำงานอืม
อืมอืมต้องบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จเก็บเกี่ยวให้ได้เยอะๆที่สุดเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งลาภผลแล้วที่สำคัญคุณอาจจะมีโชคลาภในเรื่องการงานเยอะมากๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
คือโฟกัสเรื่องงานค่ะ เรื่องความรัก
ค่ะ
เรื่องความสุขส่วนตัวนี่คือโอเค happy ละ
ใช่
ไปเรื่องงานเพื่อจะสร้างต่อยอดไปในชีวิตภายภาคหน้าเรื่อยๆ
ค่ะ
นะคะ เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ